สวัสดีครับผมเพชรพูนทองครับ อ่ะคันน้องใหม่มาเราก็จัดการล้างเลยครับ เตรียมเช็คตรวจสภาพ ก่อนจัดจำหน่ายครับ วันนี้ก็ช่างนิวว่าจะมาเปลี่ยนซีลปั๊มหัวใจครับ มันรั่วเดินไม่ค่อยแรงครับ เปลี่ยนก็หายครับ มันเป็นซีลตรงเอวมันครับ นี่เราน้อยก็เริ่มจัดการนะครับ ขัดสีชวีวันครับ เจ้ามาร์คทรี น้องใหม่โทรหนึ่งอีกคันหนึ่งครับ คันนี้เพิ่งเข้ามานะ ได้สองวันสามวัน ผมไม่ได้ ผมไม่ได้มานะครับ ผมไม่ว่าง เลยเพิ่งมาวันนี้ครับ เลยถ่ายให้ดู นี่เราเริ่ม พ่นล้างให้สะอาดแล้วครับ เดี๋ยวช่างเขาก็จะมาถอดละ ซีลหัวใจ นี่เขาชโลมไว้แล้ว ชโลมน้ำมัน ไม่ว่าคันไหนครับ ถ้าได้ล้างแล้วมันก็สวยครับ อันนี้ปล่อยจนเลอะเลยครับ คันนี้ คันนี้ยังไม่บอกราคานะครับ ไม่รู้ว่าแกจะประกาศราคาเท่าไหร่ แกว่าจะเช็คก่อนครับ เดี๋ยวค่อยดูราคากับช่องเสียตินครับ นี่ครับรถเต็มอู่เลยอ่ะ อันนี้ก็อีกคันหนึ่ง เช็คเรียบร้อยแล้วเหลือคันนี้ครับ น้องใหม่ เดี๋ยวช่างนิวเขาจะมาเปลี่ยนให้ครับ เปลี่ยนซีลหัวใจ เดี๋ยวดูสภาพโดยรวมครับ โอ้อันนี้คือตามสภาพเดิมๆครับ ยังไม่ล้าง ถ้าล้างเช็ครอยรั่วก็สะอาดแล้วครับ แต่คันนี้สีเดิมมากครับคันนี้ เดิมบางครับ แต่คันนู้นสีจะสดกว่านิดนึงครับคันนี้สีออกจางๆครับ ออกเดิมๆเอานะอันนี้ทำไมมันไม่ค่อยออก เหมือนในน้ำยานั่นล่ะ
ไหน
เนี่ย
อันนี้สงสัยโซล่าจะลงเฉย
อ๋อ มันต้องใช้น้ำยาไอ้สลายคราบเนาะ ล้างได้เลย นี่มันเหนียวเหนียวติด
อันนี้แค่ให้ช่างเขา
อ๋อเราให้ช่างถอดก่อนเนาะเอาแค่ ไม่เปื้อนช่างก็พอแล้ว <laughs>
ทำรถใครจะไปเปื้อนเนาะ
เออ อ่าเดี๋ยวดูก่อน เขา อืม นี่ครับนี่ปั๊มหัวใจ ตัวนี้ครับ นี่ นี่นะนี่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  ไม่ใช่ตัวนี้อันนี้ สวิงครับ นี่นี่ปั๊มหัวใจ ตัวเล็กๆนี่นะครับ ดูสภาพโดยรวมคันนี้ครับ อืม นี่สไตล์เขาครับไฟ ไปดูภายในเขา เก็บไปยัง อ๋อคันนี้ยังไม่เก็บภายในครับ เดี๋ยวค่อยดูตอนเก็บเสร็จครับ คันนี้จะเป็น แอร์ไฟฟ้าครับ โอ้อย่างเท่เลยคอมเขาอยู่ข้างบนนี่ ไม่ต้องเกี่ยวกับมาลงมาเล่ครับใช้ไฟเลย คันนี้ เนี่ยดูข้างในก่อนลืมดู นี่ครับนี่เป็นแอร์ไฟฟ้าเหมือนแอร์บ้านเลย นี่ทุกวันก็เริ่มฮิตแบบนี้แล้วนี่แอร์นี่ นี่มีองศามีอะไรกดเหมือนบ้านเลย สุดยอดครับ ไฟส่องสว่างของเจตินนี่จันเจ้ามาทำเรียบร้อย พร้อมเอเขาทำเมื่อวานนะเอ เย็นเจี๊ยบ อันนี้ลองล้างดูครับสวยเลยแหละคันนี้ อ๋อเสียแซม เสียแซมจะลองระบบคันนี้บ้างครับ เอา อันนี้ก็ปรมาจารย์ฮิตาชิครับมาลองโกเบดูว่าจะแรงเหมือนเขาพูดไหม เอาละครับ โอ้โห ระวังลาเด้อ อันนี้เซียนฮิเตชิครับ มาลองโกเบครับ อ๋อลองเอวครับลองเอว อ๋อ อันนี้โทแกไมโครจากประทัดบุนะครับ นี่ถ้าใครสนใจก็มาลองเองเลยครับ เร็วมากครับคันนี้ ตบยุงได้เลยอ่ะ โอ้โห สายไฟเด้อ เดี๋ยวรอดูเขาลงมาถามว่าระบบแบบไหนดีไหม
ขัดตกบกพร่องตรงไหนบ้าง ฮะ ขัดตกบกพร่องตรงไหน เป็นยังไง
เอ้าก็ สระเงี้ยเลย
ใช่ไหม
ว่าว่าเกาเกาปัดเกาเกาปัดเลยเนี่ย
โอ้ดูลีลาเขา
เออ เกาปัดเกาปัดเกาปัดเลยเนี่ยเออ
<laughs>
อย่าอวยดิเอาแบบตาม
เอา
สไตล์มันไงครับ
ก็ระบบมันได้ไง
ระบบได้ไหม
ครับระบบได้ อะไรโอ้ยก็มันเกาก็ดูผมเกาดูให้ดูไงปืนปัดปืนปัดปืนปัดไงเกาได้อะไรได้ ดึงได้มาได้
โอ้ <laughs> โอ้ โอ้ <laughs> มีแต่รถแรงๆเลยครับอูนี้ โอ้ สำหรับวันนี้สำหรับวันนี้ก็ ก็จบไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ